สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะทำคลิปแรนดอมเย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ สามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครสนใจสนับสนุนช่องคุณสามารถกดดูโฆษณาหรือกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างข้างๆปุ่มแชร์นะคะ หรือใครอยากจะสมัครสมาชิกนะมี ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาทนะคะ สมัครทาง YouTube แล้วแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทาง ไลน์นะ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่า เอ่อ เย็นนี้นะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร เริ่มเลยนะ ส่งกระแสจิตกระแสใจมานะคะ เธอรู้ไหมว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ฉันเดินทางบ่อยมาก เดินทางเยอะมาก แล้วทุกครั้งที่เดินทางเนี่ยจะมีความคิดถึงเธอ รู้สึกกระวนกระวายอยากรู้เรื่องราวของเธอว่าเธอทำอะไร เธอไปไหน เธอเป็นยังไง รวมถึงบางครั้งแอบดูดวงถึงเธอด้วย และก็รู้นะว่าเธอเองก็ดูดวงถึงฉัน เธอเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนสวย เป็นคนหล่อ แต่คนเราอ่ะ มันก็ต้องมีเรื่องแบบที่ไม่มั่นใจถูกไหม เช่น เราอยากรู้อะไร เราหาคำตอบไม่ได้ แต่หมอดูหาคำตอบให้เราได้ โดยเฉพาะเรื่องความรัก ฉันเองก็รู้ว่าเธอก็มีการดูดวง ฉันเองก็มีการดูดวงเหมือนกัน เมื่อก่อนอาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ แต่พอมารู้จักเธอก็เลยมีความเชื่อมากขึ้น เธอเหมือนเป็นครูบาอาจารย์ฉันในเรื่องนี้นะ เพราะว่าถ้าไม่มีเธอหรือไม่รู้จักเธอฉันก็ไม่ ไม่ ไม่ได้อยากมา มาสายเนี้ย ไม่ได้อยากรู้จัก เออ ไม่เคยรู้เรื่องสายมู ไม่เคยรู้เรื่องการดูดวง ไม่ ไม่เชื่อแม้กระทั่งว่าดูดวงแล้วมันจะได้ผล แต่พอมารู้จักเธออะ อุ้ย มันเป็นไปได้นะ มันทำให้เรื่องราวอ่ะ มันคลี่คลาย มันทำให้เข้าใจในความรักมากขึ้น มันทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น เออ มากขึ้นในบางครั้ง แต่บางครั้งมันก็ทำให้เราทะเลาะกันมากขึ้นเหมือนกันนะ คือมันก็มีข้อดีและข้อเสียถ้าเรามีสติเนาะ แต่ทีเนี้ยฉันเองอะรู้สึกคิดถึงเธอ อยากปรับปรุงตัว อยากมาหา อยากง้อ อยากขอโอกาส อยากเจอเธอมากๆ ไม่รู้ว่าเธออยากเจอฉันไหม เพราะว่าช่วงนี้เธอดูนิ่ง นิ่งมาก ไม่รู้ทำอะไรอยู่ ไม่รู้ว่ามีเรื่องเครียดหรือมีเรื่องอะไรกังวลใจหรือเปล่า หรือว่าเหนื่อย แต่ฉันเห็นเธอเหนื่อยแค่ไหนเธอก็ยังยิ้มได้นะ ยิ้มให้ทุกคนยกเว้นฉัน เหมือนเธอมีเรื่องในใจหรือเธอกำลังโกรธเคืองฉันอยู่ฉันก็รู้ เพราะว่าอาการเธอมันออกหน้าตาที่มันบึ้งตึงของเธอเนี่ยมันออกมาชัดเจนมากว่าไม่พอใจฉัน และที่สำคัญฉันส่องดูเธอตลอดรู้เลยว่าเธอมีอาการแปลกไป เปลี่ยนไป กับทุกคนไม่เป็น เป็นฉันคนเดียว รู้เลยว่าเธอต้องมีอะไรที่ไม่พอใจฉันแน่ๆ ซึ่งฉันกำลังหาวิธีว่าเฮ้ยจะทำยังไงในการง้อเธออยู่ ซึ่งหนึ่งในวิธีนั้นก็คือการไปดูดวง การไปหาคำตอบว่าจะง้อเธอยังไง เนี่ยคือตัวช่วยที่ดีของฉันเลยนะ นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ราศีสิงห์ รา ราศีสิงห์ ราศีธนูค่ะ ราศีพิจิกค่ะ มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ วันนี้มีโปรแบบแชทนะ ลองทักมาจองคิวได้นะคะ วันนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย